เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยเลยครับ วันนี้เราย้อนกลับมาเล่น ARK MOBILE ครับ ผมได้ไปค้นใน Library ผมเจอครับว่ายังสามารถโหลดได้อยู่นะครับสำหรับใครที่เคยโหลดมาแล้วรอบนึงเนี่ยเราไปค้นใน Library ได้นะครับ ก่อนที่จะมีการอัปเดต รู้สึกว่าเป็นเดือนธันวานะครับ ผมก็จะอัปเดตกราฟิก วันนี้ต้องเข้าไปเช็คก่อนว่า God Mode ที่ผมเคยซื้อไว้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ส่วน Premium Pass ก็ น่าจะหมดอายุไปแล้วนะครับ วันนี้ตัวละครเดี๋ยวเปลี่ยนเพศก่อน ส่งมิยาบิไปครับ รอบนี้ เอาละพิมพ์ชื่อก่อน นี่ จัดไปเรียบร้อย เกิดโซนใต้ นี่ มาแล้ว เฮ้ย สวยงามใช้ได้นี่หว่า ลื่นไหลเลย เล่นใน iPhone 14 Pro นะครับผม ตอนนี้ไปออก 16 Pro แล้ว พี่ก็เป็นพวกที่แบบ ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนของมากมันเปลืองสตางค์นั่นเอง God Mode พี่ยังอยู่นี่หว่า เดี๋ยวนะใช้ไม่ได้เหรอ อยู่ในช่วงของการฝึกสอนเหรอ เรียนรู้ครับ Pursuit First Tool เครื่องมือชิ้นแรก ฟาร์มก่อนแล้วกัน จัดมา ยังพอเล่นเป็นอยู่ครับ นี่จัดต่อยรัวๆ สไวด์ขึ้นเพื่อจัมป์โอเค ให้เก็บหิน เอาเก็บหินเหรอ เอ้าได้หินอยู่ไหนก่อน หินครับหินหาหินกันดีกว่า นี่ไงเจอแล้ว เก็บมา เรียบร้อย ทีนี้ก็เก็บแทสโอ้โห เมื่อกี้ก็เก็บมาแล้วให้มันเก็บใหม่อีกเหรอ ครับ stone pickaxe จัดมาเลย เราต้องทำตามมันก่อนเราถึงจะเปิดชีตเราได้ ได้แล้วเรียบร้อยเสร็จ ได้ยังให้ติดตั้ง เปิดสูตรเปิดสูตร สูตรมาแล้วเรียบร้อย yes ทีนี้ level up ตัวเองก่อน เอาไปเยอะๆก่อน เพราะปกติผมเล่นไปไกลแล้ว ตอนนี้ก็ save มันหายนะครับ มาเล่นใหม่ก็ต้องเพิ่มเลเวลให้พอๆกับเดิมแป๊บหนึ่ง โอเค ได้กี่ขั้นดูก่อน 52 ขั้นกำลังดี เลือดไปก่อน 10 น้ำหนัก 10 12 ไปเลยแล้วกัน Crafting Speed 5 Speed 5 Damage 10 Stamina 5 โอเค เลือดยาวปั๊บเรียบร้อย เรียนรู้ engram แล้วก็เรียนรู้พวกของสำคัญมาก่อนนะครับ ตอนนี้ ธนูก็ต้องใช้โบล่า Standing Torch Cooking Pot นี่น่าจะไม่ต้องใช้ Training Dummy ก็ไม่ได้ต้องใช้นะ ตอนนี้ไดโนเสาร์เบื้องต้นเราจับได้ 3 ตัวครับ ที่ขี่ Saddle ชุดแรกแล้วก็มีชุดข้างล่างจะมี อิชูโยโซลัสแพ็คคิ เดี๋ยวเอาชุดหนังมาก่อน สามตัวแรกก็จะมีฟิโอเมียเต่าแล้วก็พาราซอครับตอนนี้ step ต่อไปก็คือ ให้เปลี่ยนเป็นมือเหรอโอเค แล้วก็รวบรวมเบอร์รี่ครับผมได้เลยครับ กด2ครั้งแล้วกดค้างไว้จะเป็นการเก็บเบอร์รี่ โอเคอ๋อไม่ยากไม่ยากบางอย่างก็ลืม เก็บก่อนเก็บก่อน ทำไมหน้าจอมันดูแดงๆอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเราเติมเลือดไปแล้วก็เลยดูแดง นี่ไงเจอเฮ้ยเจอโดโด้ว่ะครับไอ้นี่มาใช้ก่อนครับหอกก่อน หอกขาดอะไรวะเนี่ย โอ้ขาดฟินขาดอะไรพวกนี้นี่ว่ะเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ขุดหินมา เอาฟินเยอะๆเสียงมิยบีเรานี่ ห้าวแน่นเลยครับงานนี้ จะว่าไปแล้วเล่นไปเล่นมาก็หนุกดีเหมือนกันเว้ยมันหนักแน่นดีเอาจะเข้ามาเติมตังค์แล้ว เกมไม่มีจะให้เขาโหลดจะให้เติมโถจะเอาแต่ตังค์ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ตัดไม้ก่อน เฮ้ยดีโลเสียงดีโลไม่เป็นไร อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้อยู่ไหนก่อนโอ้อยู่นี่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันจะอะไรนักหนาวะเนี่ย spear โอ้ไม้ยังไม่พอเลย คือมันไม่มีการปรับคูณนะครับนอกจากเราไปเล่นเซิร์ฟ unofficial ที่มันปรับเอาไว้ ตอนนี้เราใช้แทสอยู่ด้วยจริงๆเราต้องผลิตขวานมาก่อน แต่ผมรีบๆอยู่ มันตามมาอยู่เลยนี่หว่า ได้ยังวะเนี่ย ยังไม่ได้เอาขวานมาก่อนแล้วนะโอ้ไม่งั้นเสียเวลาแน่ อ๋อมันไปไล่อัดไอตัวนั้นมอสช็อป ได้ขวานแล้วเว้ย ไปครับถ้าไม่ได้หอกลำบาก ชูยากนี่ต้องใช้เครื่องมือให้ถูกครับ Light tool for the light job น้องๆ จัดมา โอเคได้แล้วทีเนี้ย ได้แน่ จัดเลยครับ ธนูขาดอะไรวะเนี่ยธนูขาดไฟเบอร์ ไปจัดการดีโลก่อนตอนนี้ จริงๆเราจับมันมาช่วยก็ได้นะ ไปไหนมันอยู่ไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โห แสดงว่ามันฆ่าตัวนั้นไปแล้วเลย โดดมา นี่แน่วุบโยกหลบเดี๋ยวเล่นยังไงบ้างแล้ววะอุ้ยสองตัวเลยเหรอ เออตายหนึ่งเฮ้ยอู้อะไรวะเนี่ยยังโดนอีกเหรอฮะเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนไม่ได้การละ หน้ามืดหน้ามืดโอ้ยโอ้ย เฮ้ยหลบ เอาดิโอ้ยโอ้ยกี่ตัวกันเนี่ยโอ้ยเร็ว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 อู้ repair ก่อน ครับเดี๋ยว need fiber need fiber โอ้โห ถ้าไม่มีหอกสู้ยากเดี๋ยว เก็บเก็บเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บ ไว้หน่อยไว้หน่อย เดินเก็บไปก่อนครับ โอ้ยได้ยัง repair ได้แล้วโอเค เดี๋ยวเจอกัน ขามาเลยเมื่อกี้มันวิ่งหนีไปตัวนึงนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยอู้ โอ้ โอ้ยหอกอะไรวะเนี่ย หอกจีนแดงเปล่าวะโอ้โห มันลำบากแท้จริงไฟเบอร์2มองไม่เห็น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  อุ้ยปิรันย่าอย่างโหดโอ้ การบังคับค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เก็บเก็บเก็บ อะไรของมันเนี่ยมันต่อยอยู่นั่นแหละ ไอ้ระบบ auto นี่บางทีก็แดก มันตามมาไหมมันไม่ได้ตามมานี่หว่า เกือบแตกแล้วทุกคน ค่อยว่ากันดีกว่าเพิ่งไปฆ่ามัน เก็บงานก่อนเก็บต้นไม้ก่อน สามเขานี่น่าจะยังจับไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าจับลำบากแน่ๆ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป มันคาใจงั้นไปเลยแล้วกันเฮ้ย เดี๋ยวไปล่าโดโด้ผม เร็ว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  จะโดนเป็นรันย่าแดกปะเนี่ย มาแล้ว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  นี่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 มาช่วยแล้วแป๊บนึง วิ่งเลย มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย โดนไปมึง เรียบร้อยโดโด้นี่ต้องเป็นของเราเว้ย โดโด้อยู่ข้างหน้ากี่ตัว2ตัวเหรอ ตัวเดียวนี่หว่า ตามันลายเลยมองเห็น2ตัวทุบ ทุบก่อน ทุบก่อน เรียบร้อยว่าจะทำให้มันสลบวะเนี่ยแต่มันดันตายทั้งนั้นว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเคโอ้โหปันเตา งานนี้ลำบากหน่อย ถอยก่อนครับ เลือดเหลือน้อยด้วย อะไรนักหนาวไอ้ดีโลเนี่ยฮะ มึงยังไงก่อน มาดิมาดิเก่านะมึงอะเก่านะมึงอะเก่านะมึงอะฮะ เก่าเหรอนี่เสียบหน้าถ้าให้เรียบร้อย มาเฉาะมาเอาหนังมันมาต้องคาบเสื้อหนังหรือมั้งเนี่ย ว่าตอนนี้เราไม่มีไฟเบอร์ ช่วงแรกๆนี่หาเคียวลำบากด้วย จริงๆ God Mode ไอ้นี่เลยก็ได้นะ God Mode เอาไฟเบอร์มา <laughs> เฮ้ยนี่เปิด God Mode ตรงนี้ได้ ตอนนี้อยู่ในช่วง pursuit อีกแล้วครับ อ๋อเราหิวด้วย คือมันจะให้เรากินไฟเบอร์ไงตอนนี้เฮ้ยมันไม่ได้ให้กูกินไฟเบอร์หรอกไหมกูกินเบอร์รี่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเบอร์รี่มากินก่อน นี่ไงจัดไปจัดไป จริงๆตอนนี้เราต้องเตรียมโบล่ามาล็อกพาราซอแล้วเราก็เตรียมคลับมาเพื่อจับมันครับผม โอเค เราไม่ต้องทำตามที่มันบอกซะทีเดียวหรอกเราทำของเราเองก็ได้ ยังหิวอยู่เลยอะ คือ เราก็กินเบอร์รี่ไปแล้วนี่หว่าทำไมมันยังเป็นในนี่อยู่วะ เดี๋ยว ผมต้องเก็บเบอร์รี่เพิ่มก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยังต้องกินเยอะๆแล้วมั้งถึงจะได้ เมื่อกี้เราจะกินน้อยไป เก็บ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  ทีนี้จัดรัวๆได้เปล่า ถ้าไม่ได้ก็เอามาใส่นี่เลยมั้ง ใส่ hotbar ไปเลย ได้ไหม ได้แล้วนี่เอากระหายน้ำอีก ไปเอาน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำ ได้ยังเนี่ย โอเคเรียบร้อย จับพาราซอก่อนครับ ไม่น่ามีใครมาวุ่นวายแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยตรงนี้เดี๋ยวมันมีปิรันย่าเข้ามาได้ฮะ น้ำตรงนี้มันน่าจะเข้ามาได้เดี๋ยวรอมันขึ้นมานิดนึง ขึ้นมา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  แต่หน้าจอยังแดงอยู่เลยว่ะ มันจะขึ้นมาไหมวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะโอเคเอาเลยแล้วกัน มาละมาละใกล้ละ เอาละ ล็อกไว้ก่อนแล้วก็นี่ครับสักกระเบือตีเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป้าจะหมุนไปไหนก่อน อ๋อ auto เหรอ auto เพื่อ คือมันล็อกเป้ามาที่ตัวแล้วผมจะฟาดหัวมันก็ไปตัว เรียบร้อยสลบเหมือด เสร็จครับตอนนี้ เบอร์รี่ก็เดี๋ยวไปเก็บใหม่เพราะว่าเราต้องการเบอร์รี่สีม่วง มาเล่น ARK มือถือนานๆครั้ง ถ้าชอบก็กดไลค์พี่เยอะๆเลยเดี๋ยวพี่จัด เดี๋ยวพี่จะเล่นเวอร์ชั่นที่มันเป็น Ultimate Edition ด้วย ตอนนี้เอานี้ก่อน อีกพุ่มหนึ่ง ตรงนั้นโดโด้เยอะดีกว่า คือระบบการบังคับของมันมันจะมีข้อเสียคือถ้าเราไม่ปรับให้มันมีตัว control อ่ะ บางทีมันจะมีกระโดดอะไรพวกนี้นะครับ มันกลายเป็นกระโดดนี่แล้วก็เป้ามันก็จะมี auto lock ทำให้เวลาเราจะเลือกเป้าตีหัวเนี่ยเห็นไหมฮะมีปัญหาเลย โอเค เมื่อกี้มันมีมากนี่หว่าอู้หนีไปนู่นแล้วเหรอ ฆ่าโดโด้ก่อน ระหว่างนี้ก็ปล่อยตัวนั้นมันหิวไปก่อน เอาหนังมา นี่ นี่โอเคหมดยัง น่าจะหมดแล้วเรียบร้อย ทีนี้ไปเอาเบอร์รี่ใส่พาราซอกัน แล้วเดี๋ยว craft ที่ขี่ไม่น่ายาก part นี้ก็เอาให้ได้ที่ขี่ แล้วก็ขี่ไดโนเสาร์ โอเคเอ้ยเร็ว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 รีบเติมรีบเติม เติมเข้าไปเลย เติมเข้าไปเลย เร็วใส่ไปหมดดิโอ้โห เสียเวลามาก แล้วก็เดี๋ยวกลัวไม่พอแป๊บหนึ่ง เปิดเข้าไปอีกโอ้โหทำไมมันกินเยอะจังวะเนี่ย ใส่เข้าไปดิ เติม กินเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็น tame แบบ official เลยนะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้ นอกจากเป็นเจ้าของเซิร์ฟอย่างเดียวถึงจะปรับได้ ตัดต้นไม้ก่อน เท่านั้นก็น่าจะพอแล้วแหละ ตอนนี้ภารกิจต่อไปของเราก็คือ craft แคมป์ไฟ เพราะว่าอาหารที่เรามีมันไม่พอ กูเบื่อเวลามันโดดจริง เก็บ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 เบอร์รี่ม่วงไม่เข้าเลยเหรอวะ เบอร์รี่ม่วงเข้ายากมากเว้ย หิวด้วย โอ้โห เอาแคมป์ไฟก่อนแล้วกันมั้ง ตามภารกิจ แคมป์ไฟ1อัน แล้วก็ชุดจัดมา น่าจะขาดไฟเบอร์ เพราะว่าไฟเบอร์มันผลิตค่อนข้างยาก แคมป์ไฟมาวางก่อน วางนี้เลย ใส่เชื้อเพลิงแป๊บ เชื้อเพลิงก็มี แทส เรา drop ไปนิดเดียวพอมั้ง เพราะว่าถ้าเราไปเยอะเดี๋ยวมันเปลืองไป20เนื้อใส่หมดเลยเนื้อ จุดไฟ ได้ มีระยะเวลาบอกอยู่ว่า cook เท่าไหร่ เสื้อติดตั้ง ใส่เสื้อนะครับ ตอนนี้ได้เสื้อไปก่อน ใกล้ได้ยังพลซอ อีกนิดเดียวครับขึ้นมา 57% แล้ว จะมืดแล้วด้วย ให้กด search เหรอ search หาโดโด้ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ น่าจะให้เราเดินหามากกว่า อ๋อ มันมี mark เอาไว้แล้ว เพราะว่ามันจะให้ไปดูโดโด้ โอเค ตรงนี้ก็จริงๆแล้วมันก็มีโดโด้อยู่แล้วนี่ ให้เราไปฆ่าโดโด้ใช่ไหม ได้เลย Locate Dodo in the wild ไปเลย นี่ไงเจอแล้ว ให้กูสังหารมันใช่เปล่า จัดไป จัดไป ได้อยู่ ให้ฆ่าโดโด้ ภารกิจฆ่าโดโด้ทำไมตัวนี้อึดวะ โอ้โห ตัวนี้เลเวล145 นี่เรียบร้อย พอใจยังฆ่าให้ละโดโด้ จัดมา โอ้โห มีรอยน้ำด้วย ทีนี้ step ต่อไป return to camp กลับไปที่แคมป์เรา ให้มาย่างเนื้อ สงสัย แต่เมื่อกี้เราย่างไปแล้ว มันก็ให้ย่างซ้ำอีกกันแหละ นี่ไง นี่เนื้อย่างได้มาแล้วครับ ก็ใส่เนื้อใหม่เข้าไป ใส่เพิ่ม โอเค เรียบร้อย ทีนี้ขอไฟเบอร์เพิ่มหน่อยแล้วกัน ขี้เกียจไปหาไฟเบอร์แล้วอ่ะ ขอไฟเบอร์ก่อน ช้า นี่จัดมา ฮ่า God mode ยังใช้ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหา step ต่อไปไม่ให้ทำอะไรเนี่ย medium well medium well complete complete หมดแล้วนี่หว่า โอเค เรียบร้อย complete หมดแล้ว ทีนี้ก็เอาเนื้อมากิน กิน กิน กินเนื้อ กินได้หมดเลย 5 อัน เรียบร้อย น่าจะอิ่ม นี่ ทั้งอิ่ม ทั้งฮิวครับ พาราซองไม่ได้กันเนี่ย โดโดตายไป เบอร์รี่พอปะเนี่ยเปลี่ยนมันเป็นสีแดงนะครับตอนนี้ สีม่วงไปสีม่วงหมดโอ้โหไม่พอเอาสีแดงไปแล้วแหละ ระหว่างนี้เตรียมที่ขี่เลยแล้วกันน่าจะ craft ได้คิดว่า พาราซอ1อันนี่เลยเรียบร้อยครับ Tab 2นิ้ว Quick Select Config Control เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันซูม โอเคเฮ้ยมันซูมออกมาได้นี่หว่า คือมุมกล้องของมันนะที่มันมาผมว่ามันใกล้ไป นี่มันต้องประมาณนี้โอเคโอ้โหแจ๋วเลย แล้วมันมีอะไรอีกอะ มันเป็นแค่ซูมอย่างเดียวนี่หว่าเฮ้ยเพิ่งจะรู้ว่ามันซูมได้เนี่ยพาซอได้แล้วครับตอนนี้ ติดตั้งที่ขี่กันเลยดีกว่า อันนี้ติดตั้งยังเอ่ย เดี๋ยวอ๋อมันใส่เข้าไปแล้วโอเค แล้วก็ขึ้นขี่นี่แจ๋วอันนี้มุมกล้องก็ปรับได้อีกครับตามความชอบ นี่ผมชอบประมาณนี้นี่เลย ฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลย เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าผมเล่นรอบแรกผมจะยังไม่ได้ขี่ไดโนเสาร์นี่หว่า เพราะว่าเกมนี้มันบางทีเลเวลมันขึ้นยาก นะครับได้ละได้ละฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน จัดมาจัดมา ไอ้ Moschops นี่มันกินอะไรวะเนี่ยกดโฮเพื่อกระโดดลงครับ Moschops need taming food เน็ต taming food ของมันปกติมันจะกินเนื้อบ้างเห็ดบ้างอะไรบ้าง เนื้อเราหมดแล้วเพราะว่าเราไปใส่ในนู้นหมดแล้ว งั้นเราก็ต้องหาเนื้อแถวนี้สักหน่อย เดี๋ยวนะตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง เรายังไม่รู้ว่ามันกินอะไรแต่เลือดมันเยอะมาก ผมวิ่งหาเนื้อแป๊บ นี่ไงโดโดเอาเนื้อโดโดนี่แหละการจะได้เนื้อคือ pickaxe ครับ pickaxe ดีสุด จะได้เนื้อเยอะโอเคเราก็ลองเอาเนื้อมันมาใส่ดู เฮ้ยทำไมผมอ๋อผมต้องล่างมาเองมั้ยเนี่ย ถ้าใช้2นิ้วไม่ได้อ่ะไปใส่ช่องสุดท้ายครับเผื่อจะเป็นการ tame ดูดิว่า tame ได้หรือเปล่า Moschops นี่มันไม่ต้องใช้ที่ขี่นะ ได้ไหมได้ไหม มันไม่รู้ว่ามัน tame ด้วยกินอะไร อ๋อต้องใช้โดโดแอปเหรอ จริงๆปกติมันต้องขึ้นบอกว่ามันต้องการอะไร แต่นี่มันแค่บอกว่า taming food ใส่ ค่าทิ้งเลยแล้วกัน ยุ่งยากมึงยุ่งยาก ตามมัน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 ตามทันปะเนี่ย ตามไปก่อนตามไปก่อน โอ้โห เดี๋ยวเวลพาราซอได้ปะเนี่ย ถ้ากดตัวนี้เวลพาราซอได้ปะวะ sell ad ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองโดดลงก่อน ว่ามัน sell พาราซอ level up ไหมพาราซอไม่ได้เวลถ้าอย่างนั้นต้องเปิดอย่างนี้ level up target จัดไปเวลพาราซอแป๊บหนึ่ง โกงจัดน้องๆพี่อ่ะพี่โกงจัด เติมตังค์มาแล้วต้องใช้เกิดประโยชน์เว้ย level up มันสักนิดนึง เลือดน้ำหนัก damage ล้วน speed ด้วย damage เยอะๆหน่อย จัดเลยเฮ้ย อย่างนี้แหละเฟี้ยวลองโดโด้ลองโดโด้ แต่ไม่รู้มี command force team หรือเปล่า โดโด้กัน นี่แน่นี่แน่ โอ้ยกว่าจะตายโห โดโด้ยังนานเลยหวด หวด damage ทีหลักสิบ เต่ามาเต่า ดูแต่ภาพใช้ได้ภาพใช้ได้เลย หวดเต่าโอ้ยเต่าเลื่อนพัน เอาดิโอ้ว่าไงอ่ะว่าไงใครเฟี้ยวกว่า ไหวไหมเนี่ย ไม่รู้ไหวเปล่าลองดู มึงกับกูใครตายก่อน ดูกันได้ พอสู้ได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหา ตีจากเลือด1,400ครับแลกกันไปเลยตอนนี้ เราเหลือเลือดครึ่งหนึ่งมันเหลือต่ำครึ่งครับ โอ้ยเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับโอ้ยสู้บันพลซอไอ้หนู หนูต้องชนะเขานะลูกหนูต้องชนะเขานะลูก โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยแต่หยุดไม่ได้ถ้าหยุดตุยนี่แน่เรียบร้อยเสร็จโอ้โหสุดยอดมาก โดดลงฟาร์มเลย ตายทันทีเต่า จัดมา เก็บเลยหนังเยอะแน่นอน หนังเยอะเนื้อเยอะเคราตินเยอะ เรียบร้อยหมดครับ ไปทีนี้ ได้แล้ว จะไปผิงไฟกันก่อน ข้อเสียของมันก็คือมันปรับ คูณเลเวลไม่ได้ ภาคใหม่ก็คงจะคูณเลเวลไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเกมฟรีถ้ามันเป็นเกมฟรีอ่ะมันไม่ให้เราปรับอะไรมากหรอก ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอเคจริงๆเราควรมีบ้านนะ เป่านกหวีดนี่มันต้องสไลด์ไอตัวบาร์นี่ออกมานี่หว่า ทำอะไรได้บ้าง stop ได้ โอเค ทีนี้มันก็จะหยุด follow นะครับผมให้มัน heal ก่อน ผมว่าตอนนี้เราต้องเตรียม foundation มาใช้ก่อน wooden foundation นะครับ เจอไหมเจออยู่ เรียนรู้ engram เราสร้างบ้านก่อนดีกว่า สร้างบ้านให้เสร็จเลย อ่ะเรียบร้อยเท่านี้ก่อน ของพอไหมเนี่ยถ้าของไม่พอเดี๋ยวเราเสกทรัพยากรมาเลยแล้วกันนะ เตรียม foundation มา ได้กี่อันวะเนี่ย โหได้น้อยมาก เราเอาไม้มาเลยดีกว่า God mode ก่อน เราไม้มาเลย แล้วก็มีไฟเบอร์ แล้วก็ thatch ทีนี้เราก็จะได้สร้างได้ง่าย wall เรายังไม่มี เตรียม wall มาด้วย foundation เอาให้ใหญ่ประมาณนึงไม่ต้องใหญ่เยอะมาก เตียงเอาเตียงเป็น sleeping bag มาก่อน ตอนนี้เราได้ Foundation มา7เดี๋ยวผมจะวางสัก6นะครับ อยู่แถวๆนี้แหละ เอาอ๋อมัน heavy โอ้ยตัวหนักตัวหนักตัวหนัก ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวลืมดูเลยตัวมันหนักมาก มันมีอะไรที่ทำให้เคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาปะเนี่ยหาไม่เจอ ทางเดียวก็คือต้อง level up กู level up ตัวเองก่อนเพื่อเพิ่มน้ำหนักว่าแล้วไม่เดินไม่ได้โอ้โหน้ำหนักเนี่ยโอ้โหสุดๆเลย น้ำหนักไปเลย เล่นให้สนุก มันต้องจัดให้เต็มที่ นี่แหละได้แล้วเรียบร้อยนะครับว่าแล้วไม่เดินตอนแรกนึกว่าเดินไปวางไปไม่ได้ คิดแล้วว่ามันไม่น่าใช่อย่างนั้นแน่ๆ ตรงนี้ดันวางไม่ได้อีกนะ โอ้โห ข้างหน้าได้ปะ เดี๋ยวดูก่อนข้างหน้าได้มาข้างหน้า โอ้โหอะไรเนี่ย เก็บได้ปะเนี่ยเก็บก่อนดีกว่ามั้ง มันมีเก็บแบบไหนบ้างอะ อันนี้มัน demolish เลยนี่หว่าทุกคน มันไม่มี pick up หรอ demolish เลยแล้วกันนะ โอเคเก็บทรัพยากรคืนไปก่อน พื้นที่มันไม่เรียบไม่เรียบมันก็ไม่สวย เก็บมาเก็บมาเดี๋ยวสร้างใหม่ได้ สร้างทั้งทีเอาให้ดีไปเลย หรือไปวางในน้ำไปเลยดีวะเนี่ย ซับใหม่แป๊บหนึ่ง ยังงงๆกับเมนูอยู่นะที่เห็นอยู่เนี่ย เอามา6อัน 6อันพอ เนื้อตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วดูเนื้อแป๊บหนึ่ง ทำไมผมเปิดไอ้แคมป์ไฟแล้วมันไปออกอะไร premium part อยู่นั่นเหรอวะ เก็บไว้หมด น่าจะต้องมาสร้างริมนี้ถ้าจะเอาให้เรียบจริง นี่แหละเพราะตรงนู้นมันไม่เรียบนี่ตรงนี้ได้ นี่ จัดมา เอาหลังเล็กๆพอ6ล็อกพอได้ครับเรียบร้อยแล้วก็เอา wall มาติดตั้ง wall เดี๋ยวต้อง craft เพิ่มมาเนี่ยไม่พอแน่เลย จัดมาอีกนิดนึง ของหมดแล้วของหมดไม่เป็นไร ทรัพยากรเราไม่มีจำกัดเว้ย นี่สูงหน่อย เผื่อหน้าต่างไว้ด้วยแล้วกัน ลงไปตรงนี้หน้าต่าง2บานละกัน ข้างหน้านี้เดี๋ยวนะเอาข้างหน้าก่อน ข้างหน้าตรงนี้น่าจะต้องเป็นประตูส่วนตรงนี้ทึบไปเลย โอเคเมื่อกี้ลืมหน้าต่างเลยทีเดียว ไม้เพิ่ม แทสแล้วก็มีพวกไฟเบอร์นะครับต้องเอามา ทีนี้น่าจะ craft ได้เพิ่มแล้ว door frame แล้วก็ประตู รู้สึกว่า Windows Frame จะไม่มี ตัว Engram เดี๋ยวลองดู Windows Frame ก่อน ลักษณะการเรียนรู้ Engram ยังคงเป็น ARK เวอร์ชันปกติเลยเว้ย Windows Frame มาแล้ว เตรียมมาสัก 4-5 อัน เดินได้ปะเนี่ยเดินได้อยู่โอเคเราแค่หิวอย่างเดียว เดี๋ยววางก่อน เอามาเซตแทนไอเนื้อนี่ก่อนก็ได้ ได้แล้ว ลงเลย ถอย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 โอเค หน้าต่าง2ปุ๊บปุ๊บ เอาหมดแล้วว่ะหน้าต่างหมดแล้วว่ะต้องการอีกอันนึง จัดมา จริงๆเราน่าจะกดใน hotbar ได้ด้วย เอาให้เสร็จเลยครับวันนี้ภารกิจเดียวทั้งจับทั้งสร้าง ทีเดียวไปเลยทีนี้อีกอย่างคือ ceiling ครับ ceiling ใช้6ประตูด้วย เรียบร้อยครบละ ไม่น่ามีอะไรต้องคาบเพิ่มละ ประตูเตรียมมา ceiling ลากมาลากมา เรียบร้อย จริงๆมันน่าจะเคาะแล้วก็กดเลือก hotbar ได้เลยเพราะบางทีเราลากนิ้วเรามันหลุดนิ้วหลุด ติดตั้ง แล้วก็เมื่อกี้ลืมลง door frame หรอ นี่ลืมลงยิงด้วย ลง door frame ไปก่อนไม่งั้นไม่ได้ นี่แล้วก็ประตูแล้วก็ wall โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวไปทับเพื่อ ยังไงก่อน โอ้โหมือไปค้างอยู่ที่ไอตัวนี้มันเลยทับไปเลยบ้าบอจริง เปลี่ยนก่อนโอ้เอ้ยเรียบร้อยครับเป็นไงน้องๆสุดเป้า มันมีมุมกล้องด้านหลังด้วยนี่ว่า Orbit Camera อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะเลื่อนเลยไปเนี่ย Change View จริงๆมันมี Orbit Camera อยู่นี่ว่าที่มันจะเห็นด้านหลัง มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่อีกด้านหนึ่งปะ หาไม่เจอ อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเรากดวิวแล้วปุ๊บด้านซ้ายมันจะเป็น มุมกล้องบุคคลที่3ได้เลย อ๋ออาจจะเป็น photo mode ไหม ไม่ใช่ใน photo mode ก็คือไว้ถ่ายรูปเลยนะครับอ๋อก็เท่อยู่ วิวสวยวิวดีอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับน้องๆพี่ก็จะจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครอยากจะดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ